อ่าคุณมีอะไรจะบอกกับแฟนคลับคุณที่จะรอชมคุณไหมครับ เออสวัสดีเออเออ <laughs> เออยิ้มสวัสดีครับผมนายบอแมนนะวันนี้ผมก็จะมาแถลงการเรื่อง เอ่อการ การไม่ได้อัพคลิปหลายวันครับ ผมอาจจะไม่ cast เกมแล้วก็ได้เพราะว่า ก็มีงานเยอะนะอาจจะ ทำอะไรไปเรื่อยๆเออนี่นะครับตัวจริงของผมผมก็หล่อเหมือนกันนะใช่ไหม เอ่อเออแล้ว ผมอาจจะออกคลิปเป็นบางวันนะครับ แล้วก็เออไปฟอกผิวให้ขาวขึ้นแล้วก็ ทำให้หน้าผมหล่อขึ้นหาซื้อน้ำยาโปกผมก่อน
ผิวออร่ามันโกหก
เงียบไปสัตว์เอาละครับตอนนี้ก็ ก็ เอ๊ะทำไมปากขยับเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออผมก็
โอ้ย
เคย
ไอ้โลนโลนโกหกไอ้โลนไอ้โลนไอ้เฮียโลน
เมื่อวันก่อนผมไปหาหมอมานะครับ หมอว่า หัวผมเซลล์จะไม่ขึ้นแล้วผมก็ไม่แน่ไม่เชื่อเขา ผมจะ ลองปลูกผมโดยใช้ Little Fail ดูนะครับว่ารู้มันจะขึ้นหรือเปล่าผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าผมผมขึ้นแล้วผมจะมาอัดคลิปต่อเหมือนเดิมแต่ตอนนี้คงทำ intro อัพเล่นๆก็คงไม่มีใครดูช่องกูหรอกครับเพราะช่องกูแม่งกากนะครับ โอเคผมก็แล้วผมก็ไม่เคยไปด่าคลิปใครน่าจะกดไลค์กด subscribe นะโอเคผมก็ไม่ขอให้ใครกด subscribe ด้วยครับใครไม่ชอบกด subscribe ใครเกลียดกดไลค์นะครับโอเค เอ่อก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดแล้วครับแล้วก็ดำๆอยู่อย่างนี้นะครับตัวจริงก็ขาวกว่านี้เอ้ยนี่แหละครับตัวจริงก็คิดว่ากูเป็นตัวจริงแล้วกันนะครับ เออไม่นี่ไม่ได้มาล้อเลียนเขานะครับ ก็มายืมหน้าเขาพูดเฉยๆนะครับไม่ได้เจตนาร้ายอะไรก็ ขอประทานอภัยด้วยถ้าเกิดเจ้าของรูปภาพ มาเห็นก็ โชคดีครับสวัสดีครับบาย